สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้น้อยก็นำข่าวสารจากทางประกันสังคมมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ประกันตนทุกท่านได้รับทราบนะคะ เนื่องจากว่าผู้ประกันตนหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบว่าตัวเองมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะโดยตรงนี้เนี่ยทางสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานได้มีการออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มผู้ประกันตนประกันสังคมทุกคนว่าถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ ก็เช่นอัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย หรือว่าภัยพิบัติอื่นๆที่อยู่ในพื้นที่ที่ราชการประกาศกำหนดนะคะและในช่วงนี้เนื่องจากว่ามีน้ำท่วมเกิดขึ้นในหลายๆจังหวัดเลยนะคะ ถ้าหากว่าพื้นที่ไหนบ้านใครถูกน้ำท่วมนะคะ และถ้าหากว่าผู้ประกันตนไม่สามารถไปทำงานได้หรือว่านายจ้างไม่สามารถประกอบกิจการได้ตามปกตินะคะทางกระทรวงแรงงานโดยสำนักงานประกันสังคมก็ได้ชี้แจงมาแล้วว่าเราได้มีการคุ้มครองโดยสามารถยื่นขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเหตุสุดวิสัยโดยเราจะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้เป็นเงิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเป็นระยะเวลาสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้ประกันตนสามารถยื่นเรื่องได้ที่สำนักงานประกันสังคมพื้นที่ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดหรือว่าจะเป็นสาขา หรือถ้าใครยังมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นายก็เลยนำข่าวสารมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ประกันตนทุกท่านได้รับทราบเนื่องจากว่านายเชื่อว่ายังมีหลายๆคนนะคะ ที่อาจจะยังไม่รับทราบว่าเราสามารถเบิกเงินทดแทนกรณีการขาดรายได้ถ้าหากว่าเกิดเหตุสุดวิสัยโดยที่ทางราชการกำหนดนะคะ ยังไงแล้วก็ลองติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมดูได้นะคะ คราวนี้เรามาดูมาตรการที่จะมีเกิดขึ้นในช่วงปลายปี หกห้า กันบ้างนะคะ ส่วนแรกจะมีการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมสำหรับครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในรอบนี้โดยเขามีการงบประมาณไว้แล้วที่ หกพัน ล้านบาทนะคะ ซึ่งจะจ่ายให้ครัวเรือนละ สามพัน บาท แล้วก็มีการประมาณการคร่าวๆไว้แล้วว่าจะมีครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็น่าจะต้องได้รับการเยียวยาในรอบนี้เนี่ยสองล้านครัวเรือนนะคะ ซึ่ง สองล้านครัวเรือนนี้จะได้รับไปเลยนะคะ สามพัน บาทนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยน่าจะมีเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ลงไปแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างที่นายแจ้งในหลายๆคลิปนะคะว่าถ้าหากว่าบ้านเราเกิดน้ำท่วมข้าวของเสียหายทรัพย์สินเสียหายให้เราถ่ายรูปไว้ถ้าทำได้นะคะ ถ่ายรูปไว้เลยว่ามีอะไรเสียหายบ้างพอเจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ไปเราก็จะได้มีหลักฐานมีเอกสารมีข้อมูลให้เจ้าหน้าที่เขาดูแล้วมันก็จะได้เร็วขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ส่วนที่ว่าเงินเยียวยา สามพัน บาทเนี้ยจะได้รับตอนไหนก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยรับรองว่าได้แน่นอนเพราะว่ามีการอนุมัติออกมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ส่วน อีกเรื่องนึงก็จะเป็นในส่วนของโครงการคนละครึ่งที่กำลังจะหมดเขตในสิ้นเดือนนี้แล้วนะคะ มันจะอยู่ในงบประมาณเดียวกันกับเงินเยียวยาน้ำท่วมนะ แต่ว่าเนื่องจากโครงการคนละครึ่งเฟสห้าเนี่ยจะหมดอายุลงในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม แต่ทางกระทรวงการคลังก็ได้รับเรื่องจากท่านนายกรัฐมนตรีที่ขอให้มีของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ เพราะฉะนั้นวงเงินที่เหลือเนี่ยก็น่าจะมาในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งก็น่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งเฟสหกนั่นเอง แต่ว่าจะมาเมื่อไหร่คงจะต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงจะมีการนำเข้าครม.นั่นเองค่ะและสำหรับเกษตรกรผู้เพาะปลูกข้าวที่กำลังเป็นที่จับตามองกันอยู่เช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ ซึ่งเอาไว้เป็นต้นทุนในการบริหารจัดการนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ได้ผ่านมติในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่รอครม.เท่านั้นนะคะ แล้วก็ร่วมกันกับโครงการประกันราคาข้าวรอบเพาะปลูกปีปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็คือ หกห้าถึงหกหกทั้งหมดนี้นะคะยังรอเข้าครม.ซึ่งเมื่อวานนี้วันอังคารที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะคะ คิดว่าน่าจะมีเรื่องนี้ออกมาแต่ก็ยังไม่มียังไงแล้วก็คงจะต้องรอเข้าครม.อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งในวันอังคารหน้านะคะว่าจะมีการนำเสนอเรื่องนี้เข้าไปหรือเปล่านะคะ ก็จะได้มีความชัดเจน ซึ่งน้อยก็จะติดตามเรื่องตรงนี้มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่นะคะ และเรื่องสุดท้ายสำหรับเช้าวันนี้นะคะ นั่นก็คือการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ปี หกห้า นั่นเองนะคะกำลังจะสิ้นสุดลงแล้วในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานี้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนแล้วต้องการจะเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ อย่าลืมไปลงทะเบียนถ้าหากว่าเป็นคนโสดสามารถลงทะเบียนทางออนไลน์บนมือถือหรือบนคอมพิวเตอร์ของเราได้เลย แต่ถ้าหากว่าใครที่ลงแบบมีครอบครัว คำว่ามีครอบครัวหมายถึงอะไร ก็หมายถึงว่ามีคู่สมรสนั่นเองนะคะ มีการจดทะเบียนสมรส แล้วก็คู่สมรสยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่ได้หย่า หรือว่ายังไม่ได้ ตายไปหรือว่าไม่ได้เป็นม่ายแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าจะต้องลงแบบมีครอบครัว คำว่าครอบครัวก็จะหมายถึงผู้ลงทะเบียน แล้วก็คู่สมรส แล้วก็บุตรที่อายุไม่เกิน สิบแปด ปี ถ้าหากว่าเรามีบุตรที่อายุเกิน สิบแปด ปีแล้ว ไม่ต้องนำมาคิดนะคะ โดยณเวลานี้นะ สถานะของทุกคนจะต้องขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์เท่านั้นนะคะ ถึงจะสบายใจได้ โดยการสบายใจตรงนี้หมายถึงว่าผ่านการพิจารณารอบแรกนะคะ ยังมีการรอพิจารณาคุณสมบัติอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนมกราคม หกหก คนที่ขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์จะต้องกลับไปแก้ไขข้อมูลของเราให้ถูกต้องซะก่อน ถ้าหากว่าคนที่ขึ้นว่าการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะ ให้ดูว่าสาเหตุของเราเนี่ยเพราะอะไรถึงไม่สมบูรณ์ เสร็จแล้วให้เรากลับไปแก้ไขข้อมูลที่สำนักงานเขตหรือว่าที่ว่าการอำเภอนะคะ เมื่อดำเนินการแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กลับไปที่หน่วยลงทะเบียนไปแก้ไขข้อมูลของเราอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เราแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เรากลับไปเช็คสถานะของเราทุกวันศุกร์ จนกว่าสถานะของเราจะเปลี่ยนเป็นการลงทะเบียนสมบูรณ์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วตอนนี้ไม่ต้องทำอะไร แต่คนที่ขึ้นว่าสถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ต้องรีบไปดำเนินการแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ แล้วรอให้สถานะของเราเปลี่ยนเป็นการลงทะเบียนสมบูรณ์ แล้วก็รออีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะตรวจสอบคุณสมบัติในช่วงเดือนมกราคม แต่ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนของเดือนมกรานะคะ อย่าลืมว่าณเวลานี้สถานะของเราจะต้องขึ้นว่าการลงทะเบียนสมบูรณ์แล้วเท่านั้นนะคะ สำหรับเช้าวันนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทราบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ